สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้พามาชมฤาษีผสมนะคะว่าเอ้ย วันนี้ไม่ได้พามาชมบอนสี แต่พามาชมฤาษีผสมค่ะ นี่ฤาษีผสม ไม้ใบเปลี่ยนสีนะคะ ไม้ใบที่ไม้เป็นใครที่ชอบสะสมต้นไม้เนี่ย คือจะรู้เลยไม้ชนิดนี้น่าปลูกอีกต้นหนึ่งเป็นไม้ที่สีสันหลากหลายมากค่ะฤาษีผสม ตอนนี้ที่สวนกำลังขยายอยู่นะคะกำลังเร่งขยายมีอยู่ตลอดอะค่ะ แต่บางช่วงก็ไม่ได้ทำนะคะ ช่วงนี้จะเป็นหน้าของเขาเลย มันจะเป็นช่วงฤาษีผสมเนี่ยเขาจะเป็นไม้เปลี่ยนสีไปตามสภาวะอากาศไปตามแสงนะคะฤาษีผสม ช่วงนี้ทางเหนือทางอีสานนะคะเขาจะเข้าสู่หน้าหนาวอากาศเย็นนะคะฤาษีผสมเขาจะเป็นสีสวยออกสีสวยนะคะ นี่เขาจะเป็นรูปลักษณะใบแต่ละต้นต่างกัน อันนี้ดูอันนี้นะคะ อันนี้กับ ตัวนี้สายพันธุ์เดียวกันนะคะ เป็นสายพันธุ์เดียวกันสำหรับฤาษีผสม ส่วนตัวนี้จะเป็นปลาหมึกยักษ์ อันนี้ปลาหมึกยักษ์ สีสวยมากเขาจะเป็นขอบเหลือง ถ้าตอนเต็มที่ของเขาเนี่ยใบก็จะแดงนะคะ ใบโตแดงแล้วก็จะกัดขอบสีเหลือง อันนี้เพิ่งเริ่มสีเพิ่งเริ่มมานะ เนี่ยตัวนี้เขาจะเป็นแบบปีกนก ส่วนตัวนี้เขาจะเป็นเล่นขอบนะคะ นี่เขาจะเป็นขอบ เขาจะเป็นข้างในแดงแล้วก็กัดขอบเหลืองเขียวสวยฤาษีผสมนี่เป็นไม้ที่แบบเห็นแล้วแบบใจฟูอีกชนิดหนึ่งเลยค่ะ ที่สวนนี่คือสะสมมีปลูกอยู่ตลอดแต่ ช่วงนี้เป็นหน้าของเขาเลยนะคะ สีก็จะเริ่มออกสวย นี่เขาจะเป็นขอบเห็นไหมคะ แต่ละต้นเนี่ยลักษณะของเขาจะไม่เหมือนกัน อันนี้ขอบแบบนี้ข้างในเขียวเขาจะเรียกหยดน้ำเขียว แล้วก็มันจะมีหยดน้ำเหลืองด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นขอบเหลือง ข้างในชมพูแดงนี่ สีเขาสีสันหลากหลายเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นปลาหมึกลูกไม้ของปลาหมึก ที่สวนกำลังผสมไอ้ตัวลูกไม้ใหม่ ๆ อยู่นะคะ ถ้าบางคนหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าฤาษีผสมเนี่ยเขามีเมล็ดฤาษีผสมก็เป็นไม้ที่มีเมล็ดนะคะ แล้วก็จะพอผสมขึ้นมาเขาจะเป็นลูกไม้สายพันธุ์ใหม่นี่ อย่างเช่นต้นนี้ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ใหม่ของที่สวน ส่วนตัวนี้เป็นสีบาติก อันนี้ที่สวนเอฟยอดเข้ามาเอฟกิ่งพันธุ์มาค่ะ อันนี้นี่ อันนี้จะเป็นลูกไม้ใหม่ เดี๋ยวจะพาไปดูลูกไม้ที่สวนพึ่งหว่านเมล็ดไว้นะคะ นี่มาดูดอกก่อนเนี่ยค่ะ ดอกฤาษีผสมหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าดอกฤาษีผสม น่าจะเคยเห็นแต่ว่าไม่เข้าใจว่าเขาจะมีเมล็ดด้วยนะคะ นี่ฤาษีผสมเขาจะมีดอกดอกก็สวยอีกแบบนึงนะคะ เป็นช่อแบบนี้ นี่ อันนี้จะเป็นสีที่สวยอีกสีหนึ่งนะคะ ที่สวนเลี้ยงออกดอกแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บเม็ดไปเพาะนะคะ เนี่ยเขาจะผสมระหว่างสมมติว่าสีนี้ ผสม กับสีนี้นะคะเขาก็จะได้เป็นสีใหม่เนี่ยเมล็ดของเขานี่มันจะเป็นเมล็ดแห้งแล้วนะคะ แล้วก็มันจะออกเป็นเมล็ด เมล็ดเขาจะเล็กนะคะ มองไม่ค่อยเห็น เป็นเม็ดเล็กกว่าเม็ดผักกาดอีกตัวฤาษีผสมนี่ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ใหม่ที่สวนผสมได้นะคะ ส่วนต้นเนี้ยเขาจะเป็นไม้นานแล้วตัวนี้เขาจะมีชื่อว่าหัวใจทศกัณฐ์ต้นนี้เป็นไม้ที่สวนกำลังเด็ดยอดขยายอยู่เหมือนกันต้นนี้ นี่ต้นนี้ก็จะเป็นลายปลากัดลายปลากัดนี่พอกัดสีนี่จะสวยมากจะออกแดงเหลืองส้มเลยค่ะแล้วก็เขาจะเป็น ขอบใบเนี่ยเป็นเหมือนหางปลากัดอะค่ะเขาจะเรียกว่าหางปลากัดต้นนี้แล้วก็นี่อันนี้เป็นเมล็ดนะคะที่สวนผสมไว้ นี่ผสมแล้วก็หว่านเมล็ดไว้นี่ฤาษีผสมอันนี้คือต้นเล็กๆที่ว่า เราหว่านเมล็ดเพาะเมล็ดไว้นะคะมีหลากหลายมากเลยเราก็จะได้สีใหม่พันธุ์ใหม่นี่อันนี้เริ่มขึ้นใบหยักมาแล้วนะคะลุ้นมันเป็นไม้ที่น่าลุ้นอีกชนิดหนึ่งอะค่ะฤาษีผสมเขา แบบ เป็นไม้ที่ถ้าเป็นลูกไม้ใหม่ไม้เมล็ดเนี่ยถ้าเป็นตัวที่ว่าสีเด็ดๆสีสวยๆแปลกๆเนี่ยมีราคานะคะเขาขายกันในกลุ่มฤาษีผสมสำหรับที่ว่าคนที่ว่าเขาสะสมนะคะกระถางหนึ่งก็ประมาณ 200-300 เลยค่ะถ้าเป็นไม้ใหม่สีแปลกนะคะราคาก็จะสูงสำหรับฤาษีผสมเพราะบางต้นก็ผสมได้ก็เป็นสีออกมาเป็นสีไม่ค่อยแปลกก็ราคาจะพื้นๆกิ่งละ10 บาท20 30แบบนี้ค่ะถ้าเขาขายแบบตัดกิ่งสดส่วน เป็นลูกไม้เมล็ดนี่อันนี้ก็คือเมล็ดที่สวนเพาะนะคะสีอันนี้สียังไม่รู้แน่ชัดว่าโตไปจะเป็นแบบไหนนี่อันนี้ก็แยกปลูกแยกชำไปแล้ว ส่วนเล็กๆก็ประมาณนี้นี่กำลังเดี๋ยวจะต้องแยกใส่กระบะเพาะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าปล่อยให้เขาอยู่แบบแน่นๆแบบนี้เดี๋ยวมันจะเน่ามันฤาษีผสมเป็นไม้ที่ช้ำง่ายตายง่ายเขาเป็นไม้ที่แบบมีโรคเฉพาะตัวของเขาก็คือ รากเน่านะคะเป็นโรคเฉพาะตัวถ้าใครที่เล่นฤาษีผสมเนี่ยจะรู้เลยฤาษีจะเป็นไม้ที่ว่าตายง่ายแต่ก็ช้ำง่ายเราต้องหมั่นเด็ดยอดชำนะคะฤาษีผสมเราก็จะได้จำนวนเยอะถ้าเราไม่เด็ดยอดนี่เดี๋ยววันดีคืนดีเขาจะเป็นรากเน่าตายมันเป็นโรคเฉพาะตัวของเขาเลยค่ะ นี่สีนี้ก็สวยตอนนี้ที่สวนกำลังขยายอยู่นะคะชำอยู่แยกชำอยู่ได้เยอะเลย นี่ตัวนี้ก็เป็นลายก้างปลาอันนี้ที่สวนก็เอฟยอดมาเกือบจะสูญพันธุ์ไปมีหลงเหลืออยู่ต้นหนึ่งเดี๋ยวต้องเด็ดเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะเด็ดยอดขนาดนี้นะคะเด็ดไปขยายชำได้ต่อเรื่อยๆเลยบางที่ที่สวนก็พาไปจิ้มไว้ในกระถางบอนสีอะค่ะเขาอยู่กันได้เขาชอบ นี่อันนี้ก็เป็นลูกไม้ใหม่สีชมพูหวานนะคะอันนี้แต่ตอนนี้เหมือนฝนเยอะสีก็เลยเข้มสีหายสีชมพูหายไปกลายเป็นสีเขียว นี่ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้ที่เพิ่งแยกมาชำอันนี้เรารอลุ้นหน้าได้เลยลูกไม้บางต้นเนี่ยจะออกสวยมากเลยค่ะอันนี้ก็ลูกไม้ทรงใบเปก แยกมาชำ ส่วนอันนี้ก็เป็นลูกไม้ตัวนี้สีน่าจะแบบ สีน่าจะสวยมากเลยค่ะนี่รอลุ้นเลยรอลุ้นหน้าได้เลย เนี่ยถ้าเป็นใบแบบนี้ค่ะเป็นใบแบบนี้เขาจะเรียกว่าทรงใบแบบหยักใบการ์ตูนอะไรแบบนี้นี่เขายังไม่สุดนะคะเดี๋ยวรอลุ้นตอนโตเลยต้นนี้ใบทรงใบน่าจะแปลกสวยอยู่ ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้เนี่ยค่ะ วิธีการทำฤาษีผสมนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าของฤาษีแล้วใครที่ชอบไม้ชนิดนี้ก็หาสะสมกันได้เนี่ยค่ะเขาจะเป็นไม้ที่หลากหลายสีสันมาก อันนี้ก็เป็นลูกไม้ของที่สวนสียังไม่ค่อยมา ตัวนี้มีชื่อนะคะ อันนี้เป็นขอบเหลืองมีชื่อ ตัวนี้เป็นไม้ที่กำลังชำอยู่เนี่ยเขาอยู่ร่มถ้าอยู่ร่มสีก็จะไม่ค่อยมีค่ะ สีเขาจะไม่ค่อยออก นี่เป็นต้นชำนะคะ เดี๋ยวต้องพาออกแดดถ้าได้รับแดดดีๆเนี่ยสีก็จะมาชัดกว่านี้นี่ใครสนใจไม้ชนิดนี้ชอบไม้ชนิดนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยอันนี้ก็เป็นลูกไม้ที่สวนสีส้มสวย นี่วันนี้ก็พามาชมฤาษีผสมนะคะ ไม้แปลกอีกชนิดหนึ่งฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ